วันนี้จะมาอัปเดตกล้อง Canon ห้า ดี Mark ทรี อีกครั้งนะ นี่คือสภาพ บอกเลยว่าดีมากๆนะฮะ ใช้เองนะครับ ไม่ได้ซื้อต่อมือสองจากใคร มีกล่องอยู่นะ อันนี้ตรงนี้แผ่นนี้นี่มันหลุดไปแล้ว ตรงนี้ตำหนินะครับ ทุกอย่างคือสภาพดีมาก นี่เนาะ อันนี้ก็โหลกดูดิ ใหม่อิฟใหม่กริบเลย ครับนี่คือสภาพกล้องนะ เอาแล้วทีนี้มาดูส่วนที่เพิ่งมาเจอวันนี้นะครับ ก็ไปเจอกิฟต์อ้าวชิบหายไม่เคยใช้เลยซื้อมา ดูดิ เออ ใหม่เอี่ยมเลย อ่ะ ทีนี้สิ่งที่จะให้นะครับ ก็จะมีตัวชาร์จแบตหนึ่งตัวนะครับ อันนี้สายลั่นชัตเตอร์ ตัวนี้ซื้อซื้อจากอเมริกามั้ง มาพร้อมกับแฟลชตัวนี้ก็สายลั่นชัตเตอร์ของ ห้า ดี Mark ทรี เหมือนกัน แต่เป็นคนละแบบ เออ ดูดิ เพียบเลย เพิ่งมาเจอแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้แบตเตอรี่สามก้อนนะครับ ของแท้หนึ่งก้อน แล้วก็ของเทียบ ของเทียบนี่ยี่ห้อดีนะ ไม่ใช่ยี่ห้อกระจอก ก็คือถ้าใครรู้จักใครเล่นเนี่ย คือตัวยี่ห้ออะไรวะ ลืมไปแล้ว เออเนี่ยตัวนี้แหละ เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ของแท้สองดิ อ่า ของแท้สองของเทียบหนึ่ง อันนี้ ซี เอฟ card ก็จะแถมไปด้วย อ่ะ ทีนี้มาดูชุดนี้ ชุด Flash Trigger อันนี้ตัวส่ง ตัวรับสามตัว ตัวส่งหนึ่ง โอ้โห และอันนี้แฟลชห้าแปดศูนย์ อี เอ็กซ์ ทู นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้แฟลชซื้อมาจากอเมริกาเหมือนกัน แต่จำไม่ได้ละ น่าจะสี่สิบสามมั้งตัวเนี้ย ความแรงอ่ะสี่สิบหรือสี่สิบสามนี่แหละ อ่ะ ตัวนี้แบตเตอรี่อีกหนึ่งนะครับ นี่ทั้งหมดนี้ที่อยู่ในเนี้ย ก็ใครอยากได้ ห้า ดี Mark ทรี พร้อมกับชุดเซตชุดเนี้ย เนี่ย เต็มๆเนี่ย ลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าผมขายไม่เป็นหรอก ใครลองเสนอราคามาแล้วกันเนาะ